สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลประกอบการไตรมาส 2 ปี 68 ของ MINT หรือบมจ Minor International นะครับ ก็คือเราจะดูกันจากรายงาน MD&A ที่ทางผู้บริหารเขาอธิบายไว้นั่นแหละครับ MINT นี่เขาทำธุรกิจเยอะมากเลยนะครับ ทั้งโรงแรมร้านอาหารกระจายไปทั่วโลกเลย ก็ต้องเจอกับสภาพเศรษฐกิจหลายแบบ แถมล่าสุดก็เจอเรื่องค่าเงินบาทแข็งค่าอีก เรามาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผลงานเขาเป็นยังไงกันแน่ ถ้าดูตัวเลขเผินๆนะครับ รายได้รวม 4.3 หมื่นล้านบาท มันเหมือนลดลงนิดหน่อยประมาณ 3%แล้วก็ตัว Core EBITDA หรือกำไรหลักๆ ก่อนหักพวกดอกเบี้ยภาษี ค่าเสื่อมอะไรพวกเนี้ยก็ลดลง 5%เหลือ 1.25 หมื่นล้านบาท แต่ว่านะครับพอไปดูไส้ในจริงๆอ่ะมันเป็นเพราะเงินบาทแข็งค่าขึ้นเยอะเลย ถ้าเราลองตัดผลกระทบเรื่องค่าเงินออกไป หรือที่เขาเรียกว่าคิดแบบอัตราแลกเปลี่ยนคงที่นะฮะ กลายเป็นว่ารายได้จริง ๆ ยังโตได้ 3%เลย ส่วน Core EBITDA เนี่ยคือทรงตัวเลยครับ ไม่ได้ลดลง
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลยนะคะ คือตัวเลขอัตราแลกเปลี่ยนคงที่หรือ constant currency เนี่ย มันสะท้อนความสามารถจริง ๆ ของธุรกิจ MINT เลยค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วยังแข็งแกร่งอยู่นะคะ โดยเฉพาะตัวกำไรจากการดำเนินงาน ถ้าเราไม่นับเรื่องค่าเงินเข้าไปนะ คือโตถึง 11%เลยค่ะ ทั้งๆที่ปีก่อนหน้าเนี่ย ฐานก็สูงอยู่แล้วนะคะ อันนี้มันก็แสดงว่ากลไกธุรกิจหลักๆ โดยเฉพาะโรงแรมเนี่ยยังไปได้ดีมากเลยค่ะ ทั้งการปรับราคาห้องพัก การบริหารต้นทุนต่างๆทำได้ดีท่ามกลางความผันผวนเลยค่ะ
อ๋อ ครับ แสดงว่าตัวชูโรงพระเอกของไตรมาสนี้ก็ยังเป็นธุรกิจโรงแรมเหมือนเดิม โดยเฉพาะที่บอกว่าเด่นๆ ก็คือยุโรปกับมาลดีฟส์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสองที่นี้เด่นมาก
ส่วนธุรกิจร้านอาหารก็ยังโตได้แต่เหมือนจะมีแรงกดดันเรื่องกำไรอยู่บ้าง อย่างในจีนกับออสเตรเลีย พอดูสัดส่วนกำไรครึ่งปีแรกก็ชัดเลย โรงแรมทำไป 64%ร้านอาหาร 36%
อืม ความหลากหลายตรงนี้ล่ะค่ะ คือเป็นจุดแข็งที่ช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดี แต่พอมาดูรายละเอียดอย่างตัว RevPAR หรือรายได้เฉลี่ยต่อห้องพักรวมเนี่ย อาจจะดูเหมือนลดลง 4%นะคะ แต่หลักๆ ก็คือเพราะค่าเงินบาทเราแข็งค่าขึ้นนั่นแหละค่ะ ถ้าไปดูเป็นสกุลเงินท้องถิ่นจริง ๆ เนี่ย อย่างยุโรปมาลดีฟยังโตดีอยู่เลยค่ะ ส่วนในไทย RevPAR ลดลง 5%อันนี้น่าสนใจนะ ถึงแม้ว่าราคาห้องพักเฉลี่ยหรือ ADR จะขึ้นมาตั้ง 11%
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ADR ขึ้นแต่ RevPAR ลด
ก็อาจจะสะท้อนว่าภาพรวมท่องเที่ยวไทยอาจจะยังไม่ได้คึกคักเท่าที่คาดหวังไว้ หรือว่ากำลังซื้อในประเทศเองอาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวเต็มที่เท่าไหร่ค่ะ
เข้าใจครับ แล้วฝั่งร้านอาหารล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง เห็นว่ายอดขายรวมทุกสาขาหรือ Total System Sales เนี่ย ทรงๆตัวโตแค่ 0.4%แต่ตัว SSG หรือยอดขายสาขาเดิมที่วัดว่าร้านเก่าๆยังขายดีไหม กลับติดลบไปนิดหนึ่งลบ 1.7%
ใช่ค่ะ ร้านอาหารเนี่ยผลลัพธ์จะค่อนข้างผสมผสานกันหน่อย อย่างที่จีน SSSG ลดลงเยอะเลยค่ะ ลบ 7.2%อันนี้ก็คงสะท้อนภาพเศรษฐกิจเขาที่อาจจะชะลอตัวลง แต่ที่น่าสนใจมากคือออสเตรเลียค่ะ SSSG กลับมาบวกได้ 3.2%เป็นครั้งแรกในรอบหลายไตรมาสเลยนะ
โอ้ อันนี้น่าสนใจ
ค่ะ ส่วนของไทย SSSG ยังติดลบอยู่ 2.9%ถึงแม้ว่าแบรนด์หลักๆ อย่าง Dairy Queen หรือ Bonchon จะยังทำได้ดีอยู่ ก็อาจจะยิ่งตอกย้ำเรื่องกำลังซื้อในบ้านเรา ที่อาจจะยังน่ากังวลอยู่บ้างนิดหน่อยค่ะ
ครับ นอกจากเรื่องผลประกอบการแล้ว ไตรมาส 2 นี้ MINT เขามีการเคลื่อนไหวอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีหลายเรื่องเลยค่ะ สะท้อนว่าเขาก็ปรับตัวตลอดเวลานะคะ ฝั่งโรงแรมก็มีการเปิดใหม่ 6 แห่งเลยค่ะ มีทั้ง Brands Delivery Oaks Residence NH Collection NH แล้วก็มีการรีแบรนด์โรงแรม NH Marbella ที่สเปน เป็น NH Collection ด้วย ส่วนฝั่งร้านอาหารก็มีทั้งการปิดสาขาที่ไม่ค่อยทำกำไรอย่าง Coffee Journey ในไทย หรือ The Coffee Club บางสาขาในออสเตรเลียเพื่อควบคุมค่าใช้จ่าย แต่ขณะเดียวกันก็หาโอกาสเติบโตใหม่ๆ เช่น ไปเปิดแฟรนไชส์ Benihana แห่งแรกที่มาเลเซีย แล้วก็ไปจับมือกับ Europastry ขยายธุรกิจเบเกอรี่เพิ่มด้วยค่ะ
อ๋อ มีเรื่องการปรับโครงสร้างองค์กรด้วยใช่ไหมครับ เห็นว่า Fitch กับ 3IS เขาปรับมุมมองหรือปรับอันดับเครดิตให้ดีขึ้น แล้วก็มีการออกหุ้นกู้ส่งเสริมความยั่งยืนหรือ ESG Bond วงเงิน 5,000 ล้านบาทอันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ การที่สถาบันจัดอันดับเขาปรับเครดิตดีขึ้น ก็สะท้อนความเชื่อมั่นในพื้นฐานของบริษัทนะคะ ส่วนการออกหุ้นกู้ ESG หรือหุ้นกู้ที่เน้นเรื่องสิ่งแวดล้อมสังคมธรรมาภิบาลเนี่ย ก็เป็นการหาแหล่งเงินทุนที่สอดคล้องกับเทรนด์โลก เรื่องความยั่งยืน แล้วก็อาจจะได้ต้นทุนทางการเงินที่ดีด้วย ก็ถือเป็นการบริหารการเงินเชิงรุกอย่างหนึ่งค่ะ
ครับผม แล้วถ้าดูภาพรวมสุขภาพทางการเงินจริง ๆ ของ MINT ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่างบดุลมีหนี้สินรวมเพิ่มขึ้นนิดหน่อย
หนี้สินรวมที่เพิ่มขึ้น ส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเป็นรายการทางบัญชีนะคะ ตามมาตรฐานบัญชีใหม่ TFRS 16 ที่เขาบังคับให้ต้องบันทึกสัญญาเช่าระยะยาวต่างๆ เข้ามาเป็นหนี้สินในงบดุลด้วย แต่จุดที่สำคัญกว่านั้นคือกระแสเงินสดจากการดำเนินงานในครึ่งปีแรกค่ะ แข็งแกร่งมากเลยนะคะ เกือบ 1.5 หมื่นล้านบาท แล้วถึงแม้อัตราส่วนหนี้สินที่มีภาระดอกเบี้ยสุทธิต่อศูนย์ของผู้ถือหุ้น หรือ net interest bearing debt to equity จะขยับขึ้นเล็กน้อยเป็น 0.82 เท่า ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผลกระทบจากค่าเงินอีกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าความสามารถในการชำระดอกเบี้ย ดีขึ้นชัดเจนเลยนะคะ อัตราส่วนนี้เพิ่มเป็น 3.01 เท่า แปลว่าบริษัทหาเงินสดมาจ่ายดอกเบี้ยได้สบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
อ๋อ งั้นก็แสดงว่าโดยรวมๆแล้วสถานะการเงินยังถือว่าค่อนข้างแข็งแรงดีอยู่นะครับ แล้วทิศทางข้างหน้าล่ะครับ MINT เขามองไว้อย่างไรบ้าง ตั้งเป้าอะไรไว้บ้างครับ
ความหลากหลายของพอร์ตธุรกิจเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก มีแผนจะขยายแบรนด์โรงแรมใหม่ๆเพิ่มเติมอีกนะคะ อย่างพวก soft brand อีก 4 แบรนด์ พร้อมๆ กับพยายามรักษาสมดุลค่ะ ระหว่างการลงทุนเพื่อเติบโต กับการควบคุมหนี้สินไม่ให้สูงเกินไป แนวโน้มครึ่งปีหลัง ถ้าดูเฉพาะโรงแรมนะคะ ถือว่าดูดีเลยค่ะ เพราะว่ายอดจองล่วงหน้าเข้ามาค่อนข้างแข็งแกร่ง ส่วนร้านอาหารในไทย ก็เริ่มเห็นสัญญาณฟื้นตัวที่ดีขึ้นนะคะ อย่างเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย SSG กลับมาเป็นบวกได้แล้วทำให้ทาง MINT เองก็ยังคงตั้งเป้ากำไรจากการดำเนินงานทั้งปี 68 เนี่ย ให้เติบโตในระดับ 2 หลักค่ะ
โอ้ น่าสนใจมากครับ เป็นการบริหารที่ต้อง balance หลายอย่างจริง ๆ ทั้งลงทุน คุมต้นทุน ลดหนี้ ท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจโลกค่าเงินที่ผันผวนแบบนี้
ค่อนข้างดีนะคะ แต่ก็น่าคิดเหมือนกันค่ะว่า ถ้าหากมันมีความท้าทายใหม่ๆ เกิดขึ้นมาอีก เช่นสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์โลกที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป หรือถ้าเกิดมีภาวะเศรษฐกิจถดถอยรุนแรงขึ้นมาจริงๆ ในบางภูมิภาคที่เขาทำธุรกิจอยู่ไอ้กลยุทธ์ความยืดหยุ่นที่วางไว้อย่างดีเนี่ย จะถูกทดสอบแล้วก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนอีกมากน้อยแค่ไหนในอนาคต ก็เป็นเรื่องที่น่าจะต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ